นี่ใส่ ยังไม่หมดเลยเนื้อมัน
ไข่นี่
อร่อยไหม
ไม่ใช่
อร่อยไหมลูก
นี่
ใส่
นี่
เออใส่จาน
เดียว
อย่าใส่ตรงนั้น
อร่อยไหมลูก
อะไร
ข้าวกินด้วยกินข้าวด้วย
ทำไงสุดยอดอ่ะ
ชุดโตโต้
อืม
<laughs> กินดีๆกินเนื้อมัน
อืมของชอบเลยนะ สุดยอด
นิ่งไป
ไม่ไป
นิ่ง นิ่งไป
กินกับอะไรลูก กินข้าวกันเลย
บอกดิกินอะไร
เกมหมู
หมูเขาเรียกว่าหมูเนี่ย กินไก่
กินไก่
เออ มันอร่อย สุด ยอด
สุดยอดทำไงสุดยอดอ่ะ
สุดยอดไง กระดูกมันเอาวางนี่ ทำไงสุดยอดอ่ะ
ยอด
ทำให้พ่อดูดิทำไงสุดยอด